สิ่งที่ฆ่าความกลัวจากหัวคุณให้คุณกล้าที่จะลงทุนในสิ่งใหม่ๆ สิ่งแรกที่มันทำให้เตชินีตัดสินใจในการเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นให้เป็นความรู้นะ ถ้าใครจะทำตามอันนี้เตชินีไม่รับผิดชอบนะ ต้องหาความรู้ก่อนตัดสินใจควักเงินออกจากกระเป๋า แต่ถ้าไม่รู้จะลงทุนอะไรติดต่อธนาคารใกล้บ้านคุณค่ะ <laughs> ไปทำแบบสอบถามติดต่อธนาคารใกล้บ้านคุณเขาจะช่วยเหลือคุณดีกว่าเตชินี เพราะเตชินีไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญที่จะ สามารถบอกคุณได้ว่าคุณเหมาะกับการลงทุนอะไร ถ้าคุณสงสัยติดต่อแบงก์ใกล้ๆบ้านคุณได้เลย ไม่ต้องติดต่อมาหาเรานะ เราไม่ได้รับเงินฝากลงทุนอะ สิ่งแรกที่มันทำให้เตตัดสินใจ มองว่าการลงทุนเนี่ยเป็นอนาคตที่เราทุกคนจำเป็นต้องมีความรู้เหมือนเราขับรถเป็น เหมือนเราพูดเป็น เหมือนเรากินข้าวเป็น เหมือนเราหายใจ เหมือนเราเดินได้ คือเงินเฟ้อ คุณเก็บเงิน เก็บเงินอย่างเดียว ถ้าคุณเก็บเงินปีละ100,000และ 10 ปีผ่านไป เงินเฟ้อ 3% ทุกปี 10 ปีคือ 1 ล้าน ถูกป่ะ ปีละ 100,000 10 ปีคือ 1 ล้าน ช่วยคิดให้เตหน่อยว่าถ้า 1 ล้านหายไป 3% เท่าไหร่ แต่มีตัวเลขในใจแล้วแหละ คุณช่วยคิดหน่อยว่าเท่าไหร่ คุณอังคณาคิดเลขเร็วอยู่ <laughs> 1 ล้านเก็บเดือนละ 8,888 จะได้ปีละ 100,000 10 ปีกลายเป็น 1 ล้านบาท ถ้าเงินเฟ้อในเมืองไทย 3% 3% ที่คุณฝากแบงค์ไว้ดอกเบี้ย 0.25 นี่เป็นความน่ากลัวอันหนึ่งที่ทำให้คุณรู้ว่าการลงทุนสำคัญกับคุณอย่างไร ถ้าคุณเก็บเงิน 8,888 ปีหนึ่งได้ปีละ 100,000 100,000 คูณ 10 เป็น 1 ล้าน ถ้า 1 ล้านเงินเฟ้อ 3% 10 ปี เงินของคุณจะไม่ใช่ 1 ล้าน จะเหลือเท่าไหร่คะ ถ้า 1 ล้าน เงินเฟ้อออก3ตัดออก 3% เป็นเงินเท่าไหร่คะ ช่วยเขียนบอกหน่อย TikTok อย่าเพิ่งบอก คุณนิดคิดเร็วอยู่ <laughs> ช่วยเขียนบอกหน่อยว่าตัวเลขตรงกันปะ ว่า เงินเฟ้อ 3% 10 ปีเงินเฟ้อแกดก่อนเงินคุณหายไปเท่าไหร่ ในยอด 1 ล้าน เงินไม่ได้หายไป แต่ว่าประสิทธิภาพในเงินที่ใช้ได้ไม่ใช่ 1 ล้าน เหลือเท่าไหร่คะ คุณอังคณาขอบคุณมากนะคะ 3% เหลือ 970,000 บาท ประสิทธิภาพของเงินที่คุณใช้ได้ อันนี้ยังไม่รวมไอ้นี่นะคะ ยังไม่รวมค่าสินค้าที่ขึ้นราคาในทุกๆปี ซึ่งในเมืองไทยสินค้าขึ้นราคาไม่ได้ฟิกเหมือนในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ในสวิต เงินเฟ้อไม่มี ในสวิตเงินเฟ้อติดลบ เพราะค่าเงินเขาแข็งในสวิตนะ แต่ในสวิตของขึ้นราคาทุกปีปีละ 5% ถ้าคุณเก็บเงินไว้ ถ้าคุณมีเงิน 1 ล้านผ่านไป 10 ปี เงินสวิตคุณสามารถใช้ได้แค่ 950,000 เท่านั้น เงินน่ะอยู่1 ล้านเหมือนเดิม แต่ประสิทธิภาพที่คุณสามารถใช้ได้คืออะไรของมันแพงขึ้น คุณจนลงโดยที่คุณเก็บเงินให้ตาย คนที่ประหยัดเก็บเงินให้ตายถึงไม่รวย เพราะ ตั้งแต่ดอกเบี้ยน้อยกว่า 10% ดอกเบี้ยน้อยกว่า 10%นี่ย้อนกลับไปตอนเตเรียนปวช ตอนนี้เตอายุ38 ตอนเตเรียนปวช เตอายุ14 15 ย้อนกลับไป 23 ปี 24 ปี คุณถึงเก็บเงินในแบงก์คุณถึงรวยได้ แล้วคุณไม่จำเป็นต้องมีความรู้การลงทุน แต่ถึงบอกไงคนที่เกิดยุคเบบี้บูมที่อายุ 50 60 เขาใช้ชีวิตง่ายกว่าพวกเรา เพราะสมัยก่อนเงินเฟ้อ ต่ำกว่าอัตราดอกเบี้ยที่เขาได้รับผลตอบแทนของการฝากเงินสูงกว่า เขาไม่จำเป็นต้องลงทุนหุ้น ไม่จำเป็นต้องทำธุรกิจ ประหยัดเก็บเงินอย่างเดียว เขารวยได้ แต่เขาต้องเก็บเงินแบบ คือไม่ถึงกับรวยอะเขามีเงินใช้ในวัยเกษียณได้พอโดยที่เขาไม่ต้องคิดทำธุรกิจ ไม่ต้องลงทุนหุ้น ไม่ต้องลงทุนคริปโต ไม่ต้องคิดอะไรเลย เก็บเงินฝากแบงก์อย่างเดียว เงินเพิ่ม 10% 10% ฝากเงิน 10,000 ปีหนึ่งได้ 1,000 โดยที่ชิวๆไม่ต้องทำอะไรเลย แต่ตอนนี้ ดอกเบี้ยเหลือ 1 สลึง 25 สตางค์คือ 1 สลึง ดอกเบี้ยเหลือ 1 สลึง เงินเฟ้อ 3%เท่ากับเราฝากเงินทุกปี เงินกัดกร่อนคุณไปเนี่ย 3%ยังไม่รวมสินค้าที่ขึ้นราคานะคะ ถ้าคุณใช้สินค้าบ้านๆอาจจะขึ้นราคาไม่เยอะ แล้วแต่แบรนด์ในเมืองไทยอ่ะ การขึ้นราคากันไม่ดราม่านะ ย้ำก่อนว่าสิ่งที่พูดให้เป็นความรู้การลงทุน ถ้าใครดราม่า ban and delete และจะไม่ได้เล่าเรื่องนี้ ถ้ามีคนดราม่าเยอะๆ จะไม่เล่าเรื่องนี้อีกเลย และในเมืองไทยการขึ้นราคาสินค้า ไม่ได้เหมือนในสวิต อันนี้เราไม่รู้ว่าเพราะอะไร อันนี้ไปสวิตไง ครอบครัวอยู่สวิตก็เลยรู้ว่ามันไม่เหมือนกัน ในสวิตส่วนใหญ่รัฐบาลจะมีประกาศว่าแต่ละปีอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีกฎเงื่อนไข แต่เตไม่รู้นะว่าเมืองอื่น คิดว่าน่าจะเหมือนกันนะ แต่ในเบิร์นอย่างเงี้ยน่าจะเหมือนกันเพราะค่ารถไฟขึ้น 5%ทุกปี เพราะเตรู้เพราะอะไรว่าเตซื้อบัตรรถไฟที่เป็นบัตร Halbtag ที่เป็นบัตรรถไฟลดขึ้นราคา ทุกปีไง เตซื้อที่สวิตเตก็เลยรู้ว่าอ๋อน้องเตบอกว่า มันขึ้น 5%นะ ค่าประกันก็ขึ้น 5%ทุกปี ค่าประกันชีวิต คนสวิตถูกบังคับให้ทำประกันชีวิต ค่าประกันขึ้น 5%ทุกปี แต่ปีที่แล้วค่าประกันขึ้นเกิน 5%เพราะว่ามีโควิด คนสวิตตอนนี้จ่ายค่าประกันสูงขึ้น จ่ายค่าเงินบำนาญเกษียณ AHV อะสูงขึ้น เพราะว่าโควิดมันทำให้คนใช้ กองทุนที่เป็นกองทุน ประกันสุขภาพอะที่ทุกคนถูกบังคับให้ทำอะ ต้องใช้เงินเยอะขึ้นทำให้ภาระผูกพันมันไปตกกับคนวัยทำงานกับคนที่เป็นคนสูงอายุ แม่เตไม่ได้อยู่ในสวิตแล้วก็เลยไม่ได้จ่ายประกันในสวิตไงจ่ายประกันที่เมืองไทย แต่ที่สวิตแม่เตมีจ่ายประกัน AHV คือประกันเกษียณราคาขึ้นนะ ขึ้นเกิน 5%อันนี้คุณอาจจะไม่รู้ เพราะหลาย ๆ คนที่ไม่ได้อยู่ในสวิตไม่มีครอบครัวอยู่ส วิตเหมือนเต
'Cause I'm really in love with you. When I'm looking.